มาครับพี่น้องไปเบิ้ง
ยาค่ะบอก
การเฮ็ดต้มก๋วยจั๊บนะครับ
บ่มีค่ะ
ของ เด็กหญิงกชมนพลลาภ โอ้
เนี่ย เนี่ย
ผักอะไรครับ <laughs> ตามมาครับ ตอนนี้กำลังต้มน้ำซุปอยู่นะครับ โอ้ น้ำซุปเราเป็นซี่โครงไก่นะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำ อีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะ แห้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเติมน้ำเข้าไปอีก นิดนึง กับแป๊บนึงนะครับเติมน้ำก่อนนะครับ ขออนุญาต เติมน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำน้ำมันจะแห้งแล้ว
ก็ปิดแล้วเด้
เติมน้ำอีกนิดนึง เมนูเที่ยงอีกแล้วนะครับวันนี้ครับก็เป็น ต้ม ก๋วยจั๊บนะครับต้องเรียกว่าก๋วยจั๊บนะครับจะใช้คำว่าก๋วยจั๊บไม่ได้ต้องก๋วยจั๊บนะครับอันนี้คือแม่ครัวนะครับ ทำไว้นะครับต้มไว้ หันหลังอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็
อย่ามาถ่าย
<laughs> ก็เขินอยู่นะครับ ไม่รู้เขินใครนะครับ
อืม แม่
<laughs>
โอ้ย ไปยัง
คนภรรยานะครับหลบอยู่หลังอย่างเดียวเลยครับ ก็เมื่อกี้นี้ไปอัด วิดีโอนะครับร้องเพลงก็ วันนี้เสียงไม่ได้ฮะ ก็เลย มาอัดวิดีโอครับ ให้บรรดาแฟนๆนะครับ ได้ดูวิธีการ ต้มก๋วยจั๊บนะครับวันนี้ก็ เครื่องนะครับก็ จะมีอะไรบ้างนะครับก็มี กระเทียมเจียว หมูยอ ส่วนผมก็ จะ ชอบลูกชิ้นหมูนะครับผมจะใส่ลูกชิ้นหมูด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้คือเส้นก๋วยจั๊บนะครับ ก็โดยประมาณนะครับ แล้วก็
ใส่ต้มไข่น้ำบ่
แน่นอนครับแล้วเราก็จะทำไข่
เอาสี่ฟอง
ออนเซ็น นะครับก็ สี่ฟอง มีอยู่สามคนนะครับก็จะต้มสี่ใบนะครับก็ ไป น่าจะได้เวลาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่อง YouTube นะครับ อีสานบ้านๆกับครูต้นนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ เด็กใหม่นะครับที่เพิ่งทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ